นะครับซ่อมประกอบคอมนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดนะครับจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ ด้านหน้าก็คือเป็นสถานีรถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับผม มีที่จอดรถนะครับถ้าเอารถมาก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับซ้ายมือนะครับตรงมาเลยนะครับ เข้ามาจอดมีที่จอดรถนะครับอ่า ก็ผมอยู่ชั้นสองนะครับ ถ้าเดินเข้ามาก็ประมาณร้อยเมตรนะครับ ร้อยกว่าร้อยร้อยร้อยเมตรร้อยยี่สิบเมตรนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆก็เจอ ดี ไอ วาย นะครับเจอบันไดเลื่อนแล้วขึ้นมาเจอ ดี ไอ วาย แล้วก็เดินเข้ามาตรงเข้ามาเลยครับ เอ่ออยู่ซอยสิบแปดนะครับซอยสิบแปด นะครับวันนี้ก็จะประกอบนะครับเครื่องนะครับสำหรับ ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับก็ยังแรงอยู่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับอุณหภูมิตรงนี้ตัวนี้ก๊อปเกมนะครับห้าร้อยกิกนะครับก็ สี่ สี่นาที โอ้เร็วอยู่นะครับทำงานได้ดีเลยนะครับผมแรมสิบหกกิกนะครับ ใส่กับเคสกิกะไบต์ตัวนี้นะครับการทำงานนะครับ ดูอุณหภูมินะครับสังเกตอุณหภูมินะครับอุณหภูมิตัวฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ S อ่า เอส ที นะครับเป็นของ Seagate นะครับหนึ่งเทราไบต์สามสิบแปดนะครับองศาแล้วก็ Samsung นะครับ พี เอ็ม เก้าแปดหนึ่งนะครับสี่สิบองศาถือว่าเย็นนะ เอ่อ ซี พี ยู ก็อยู่ประมาณ สี่สิบกว่านะ ตัวนี้สี่สิบกว่าก็เย็นๆนะอ่าทำงาน ซิงค์เดิมถือว่าเย็นนะว่าจะใส่น้ำปิดนะครับแต่ว่า ใส่น้ำปิด ราคาก็จะเพิ่มนะครับตัวนี้อยู่ที่หมื่นแปดนะครับหมื่นแปดรับเองนะครับรับเองตัวนี้เป็นกระจกนะครับเคสของ Gigabyte นะครับ Gigabyte นี้ออกแบบมาได้ดีนะผมถอดออกมา ตัวฮาร์ดดิสก์จะอยู่ตรงตรงนี้นะครับก็คือจะโดนพัดลมระบายระบายความร้อนครับ ซึ่งดูแล้วพอเลยนะครับสบายสบายเลย ลื่นๆเลยนะครับ แน่นอนครับ power supply ต้องคุณภาพดีนะครับเหมาะกับ ก็คือบวกลบนะครับคือการ control ระบบไฟได้ดีนะครับ การใช้งานของเครื่องเราก็จะไม่เกิดปัญหานะครับในระยะยาวนะครับผมระยะยาวนะครับ เข้าใจนะครับคำว่าระยะยาวนะครับเกินปีหนึ่งไปนะครับ Gigabyte มีไฟปรับได้นะครับ เอ่อพอดีผมยังไม่ได้ลงซอฟต์แวร์ของ Gigabyte นะครับ เขาจะให้ปรับได้ที่เคสแล้วก็ sync ไปในตัวเมนบอร์ดได้ก็คือจะมีตัว control นะครับเข้าไปเชื่อมต่อนะครับเราก็ลงซอฟต์แวร์ได้ หรือว่าเราจะกดได้นะครับกดเปลี่ยนสีโหมดต่างๆได้เลยนะครับ ตามที่เราชอบนะครับมีหลายโหมดนะสวยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสวยด้วยนะครับ ไฟตรงโลโก้นะครับ อืม ก็เหมาะกับราคานะครับ สองพัน กว่าบาท สองพันอ่า สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่ก็ถือว่าโอเค มันรวมส่งนะ สั่งจาก Shopee Lazada ได้นะครับผม สวยนะ สวยเลย ใส่การ์ดจอได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับผม ถ้าอยู่ในเพจจะเห็นการติดตั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับ ก็คือขวางนะครับ คือเห็นด้านหน้าของตัวแบบด้านนี้เลยครับขึ้นมา ก็คือหงายหงายขึ้นมาได้นะครับ อยู่ในเพจนะครับ อ่าพอดีผมสั่งสาย riser ใหม่มานะครับ ของของที่ใส่ตอนแรกมันดูไม่ค่อยสวยนะครับ อ่ายาวไปเทอะทะนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันนะครับ เวลาเราใส่เราต้องดูเคสด้วยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีแถมให้นะ ผมถอดเก็บไว้จะมีกล่องกล่อง แถมให้ในกล่อง ที่ร้านจะรับติดตั้งระบบน้ำเปิดด้วยนะครับ พอดีน้ำเปิดว่าจะติดตั้งแต่ว่า อุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลย ขายหมดแล้วน้ำเปิดก็เลยต้องทำเป็น ตัวนี้ขึ้นมานะครับ สเปค แรงๆนะครับ เย็นๆเลยสำหรับตัว Gen สิบสอง ตัวนี้นะ ไอ ห้า นะครับ เล่นเกมก็สบาย รู้สึกการทำงานในการ Copy นี่ก็เร็วดีนะครับ เร็วดีนะ เสถียรนิ่งไม่เคยค้างเคยน็อกเลยสำหรับตัวนี้นะครับผม ซื้อนะครับ หมื่นแปดหกร้อยนะครับ จะมีคีย์บอร์ด gaming นะครับ คีย์บอร์ดเมาส์แถมให้นะครับ แล้วก็มีตัว Wi-Fi แถมให้ด้วยนะครับ ครับบอร์ดมีประกันนะครับถึงหกเก้านะครับผม หกเก้าบอร์ด ซี พี ยู นะบอร์ด ซี พี ยู อ่าการ์ดจอนะครับการ์ดจอตัวนี้เป็น อ่าไม่มีประกันนะครับผมตัวนี้นะครับใส่บล็อกน้ำแล้วนะครับ มันมีบล็อกน้ำด้วยตัวนี้แต่ว่าผมถอดออกใส่ตัวอ่า พัดลมเดิมนะครับก็ สวยแรงนะครับสวยไม่มีไม่ผ่านการขุดนะครับตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับผม สวยเลยนะ นิ่งๆนะครับนิ่งๆเราจัดไฟ ให้เขาทำงานนิ่งๆนี่มันจะทนนะครับส่วนมากการ์ดจอปัญหานี่จะเกิดจากระบบไฟมากกว่าที่มันจะเสียนะครับสังเกตได้เลยนะครับพวกที่ทำการ์ดจอเสียนี้ เราไปดูที่การประกอบได้เลยส่วนใหญ่เป็นที่ power นะครับระบบจ่ายไฟนะส่วนใหญ่เป็นที่ระบบจ่ายไฟ แล้วก็ออกไซด์นะครับฝุ่นกับออกไซด์ ความสกปรกนะครับทำให้เกิดปัญหานะครับมีสองอย่างนะครับที่ทำให้การ์ดจอเสียนะครับระบบไฟนี่สำคัญมาก นะครับผมสำคัญที่สุดนะครับ ส่วนพวกที่เขาขุดนะครับก็คืออย่างที่บอกนะรันยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นปีๆนะครับสำหรับ พวกที่เป็นการ์ดจอขุดนะครับเราจะซื้อเราก็ดูเอานะครับ มันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับผม ก็ดูสภาพนะครับแล้วก็ประกันเขานะครับแต่ถ้า ได้ที่ไม่ขุดก็จะดีกว่านะครับผม สำหรับการ์ดจอนะ เคสตัวนี้ใหม่กริบเลยนะครับผม power supply เหมือนกันครับช่วงนี้ power supply ถูกก็มีเก็บสต็อกไว้พอสมควรนะครับผม จะเน้นตัวที่มีคุณภาพดีๆหน่อยนะครับ power supply ถ้าประกอบเครื่องนะครับ power supply ต้องดีนะครับด้วยนะส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ลดต้นลดต้นทุนก็คือส่วนใหญ่ร้านใหญ่ๆที่เขาประกอบลดต้นทุนคือการลด power supply นะครับซึ่งอพอเอามาเปิดใช้มันก็ติดทำงานได้เล่นเกมได้นะครับลูกค้าไม่ได้เข้าใจตรงนี้สักเท่าไหร่ก็จะ ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่พอไปใช้งานแล้วมันจะเกิดปัญหาระยะยาวนะผมผมใช้คำว่าระยะยาวนะ อืม อ่าไม่มีคลิปผมไม่มีตัดต่อนะครับ ก็ ฟังไว้เป็นประโยชน์ก็เอาไป ใช้งานนะครับเหมือนระบบน้ำเหมือนกันนะครับอ่าเราต้องติดตั้งให้ดีนะบางที ติดตั้งไปเป็น หลายแสนเลยเอามาแล้วปัญหาเกิดนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ไปบอกว่าระบบน้ำไม่ดีมันไม่ใช่นะอันพูดถึงระบบน้ำเปิดนะมันอยู่ที่การติดตั้งนะครับระบบน้ำเปิดอยู่ที่การติดตั้งอยู่ที่อุปกรณ์นะครับอยู่ที่ตัวน้ำยานะครับผม อ่า นะ ประกอบมาน่าจะหลายตัวแล้วนะครับระบบน้ำก็จะพอ เข้าใจนะครับแล้วก็ตัวปั๊มผมผ่ามาหลายตัวเราก็จะเห็นนะครับการทำงานของระบบปั๊มนะครับ หรือแม้แต่ตัวน้ำยานะครับน้ำยา น้ำยาเคมีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ คำว่าระบบน้ำคอมมันไม่ใช่เอาน้ำใส่นะเอาน้ำทั่วไปใส่นะครับมันเป็นน้ำยาเคมีนะครับ คล้ายๆน้ำยาเคมีของรถยนต์นะครับแต่เป็นน้ำยาเคมีของคอมพิวเตอร์นะครับถามว่าเอามาใส่ได้ไหมมันไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นน้ำที่ใส่ได้หมดนะครับแต่ว่าเอามาใช้แล้วการทำงานของมันจะเกิดปัญหานะครับอย่างเช่นถ้าเป็นของรถยนต์บางตัวมันจะเกิดปัญหาเรื่องความหนืดนะครับใส่เข้าไปแล้วพอเจออุณหภูมิ ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ ลักษณะของหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับมันเกิดการเหนียวนะครับติดปั๊มนะครับปั๊มมันไม่เหมือนกับปั๊มรถยนต์นะครับระบบทำงานมันแตกต่างกันไปนะครับ ของรถยนต์มันจะเปิดเป็นลักษณะของวาล์วน้ำนะครับอะไรประมาณนั้นนะ จะแตกต่างกันไปนะครับ เราต้องเข้าใจด้วย แล้วก็น้ำกงน้ำกันนะครับอะไรพวกนี้ใส่นะครับใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดแต่ปัญหามันจะเกิดนะครับ เป็นสนิมพวกที่เป็นบล็อกน้ำนะครับบล็อกน้ำจะเกิดสนิมแล้วก็ตัวบล็อกการ์ดจอนะครับ ข้างในนะครับปัญหามันจะเป็นระยะยาวนะ อืมบางครั้งมันจะเป็นระยะยาวก็คืออาจจะปีหนึ่งเริ่มมีปัญหาทันทีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้นะ แล้วก็ท่านจะใส่ก็ลองคิดดูนะครับอ่า อะไรประมาณนั้นนะว่าจะเกิดปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า นะครับทางที่ดีใส่ของเขาดีกว่านะครับเฉพาะด้านนะครับ เฉพาะด้านนะสำหรับระบบน้ำนะน้ำน้ำเปิดน้ำเปิดนะเฉพาะด้าน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับตัวแรมใส่ได้สี่สล็อตนะครับ เอ็ม ทู ใส่ได้สองตัวนะครับสองช่องนะครับช่องบนกับช่องล่างนะครับผม การ์ดจอก็เย็นๆนะผม test เกมลื่นๆเลยนะ อันนี้ก็คือ Copy ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์ เอ็ม ทู เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์นะครับ เอ็ม ทู ของ Samsung NVMe นี่หนึ่งเทราไบต์แล้วก็มี Hard Disk อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับผมก๊อปเกมจาก เอ็ม ทู ลงไปที่ Hard Disk นะครับ เพื่อที่จะให้ตัว เอ็ม ทู นี้ ว่างนะครับนี่นะ เอ็ม ทู เอ็ม ทู นี้เจ็ดร้อยกิกนะครับหนึ่งเทแบ่งเป็นสองไดรฟ์นะครับสองร้อยสี่สิบกับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือเหลือเฟือเลยนะครับผม สบายสบาย นะครับส่วน เอ็ม ทู เราก็ไว้เก็บงานที่ต้องการรันความละเอียดสูงหรือเกมที่ต้องการเล่น แบบ ความเร็วสูงนะครับ คือ เอ็ม ทู ตัวนี้ความร้อนนี่ดีมากนะครับสบายๆเลยนะครับอุณหภูมินี่ดีมากไม่ร้อนนะไม่ร้อน นะ ปัญหามันอยู่ที่ความร้อนด้วยนะครับทุกวันนี้ถ้าใช้ เอ็ม ทู ก็แรงๆแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเร็วๆทั้งนั้นเลย แน่นอนคอ speed สูงนะครับ การทำงานรวดเร็วความร้อนก็ตามมานะครับเราก็ต้องดู การระบายความร้อนตัวนี้มี sink ระบายความร้อนให้นะครับมากับตัว เมนบอร์ด บอร์ดถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณ น่าจะเกือบเกือบเอ๊ะไม่แน่ใจสามพันหรือเปล่าหรือเปล่านะ อืม เกือบเกือบมั้งตัวเมนบอร์ด เมนบอร์ดของซีรีส์ใหม่ๆจะราคาค่อนข้างสูงนะครับผม แต่ ซี พี ยู นี่ราคาก็ปกติผมถือว่าปกตินะแต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดตัวใหม่ๆนะครับ Gen Gen เจ็ดนะครับของ ซี พี ยู Gen สิบสอง สิบสาม ตัวนี้ใส่ได้ทั้ง ซี พี ยู Gen สิบสอง สิบสาม นะครับตัวนี้เป็น Gigabyte เอ่อ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ของ Gigabyte นะอ่า อ่าส่วนเคสก็ Gigabyte นะครับถ้าเป็นทรงแนว flow ลมลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะมี rack ใส่ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ก็คือการระบายความร้อนค่อนข้างดีนะครับอ่า ด้านบนนี้ ชุดน้ำปิดสบายเลยมีด้าน ด้านหลังอีกตัวหนึ่งครับซึ่ง control ลมได้ดีนะครับตัวนี้ไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะสำหรับตัว อ่าเคสตัวนี้นะอ่าเคสตัวนี้สำหรับเคสตัวนี้นะครับ หมื่นแปดพันหกร้อย นะครับมีคีย์บอร์ดเกมเมอร์แถมนะครับแล้วก็ Wi-Fi นะแถมนะครับ ความเร็วสูงนะครับ Wi-Fi ตัวนี้เอ่อ นะครับจะมีปกติตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ยู เอส บี นะครับแถมให้ลูกค้านะครับไปใช้งานนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะมา test ได้นะครับที่ร้านสามารถ test ได้นะ test ได้หรือว่า test ผ่านไลน์ก็ได้นะครับวิดีโอ test ได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรม นะครับหรือว่าเกมที่ต้องการนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะ แน่นอนนะครับ การประกอบนะครับ สิ่งที่คำนึงถึงนะครับ ก็ระบบไฟมาก่อนนะครับ แล้วก็เรากำหนดสเปคปุ๊บเราก็ไปมองที่ระบบไฟเลย ถ้าเป็นช่างที่เขาประกอบตามร้านนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ จะแนะนำลูกค้านะครับ ให้ใช้ของดีนะครับ แต่ถ้าเชิงพาณิชย์นะครับ เขาสิ่งที่เขาลดได้คือ power supply ที่ผมบอกนะราคาจะ drop ลงเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเมมบอร์ดที่ตัวเล็กจิ๋วลงไปนะครับ ส่วน ซี พี ยู RAM นะครับอ่า Memory ที่ถูกลงไปก็ไม่มี อาร์ จี บี ลูกเล่นไม่มีนะครับ มันก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ประมาณนั้นเลย เป็นเรื่องธรรมดานะครับของการค้าขายส่วนนั้น กับท่านที่ไม่เข้าใจนะครับ แต่ในส่วนของร้านผมประกอบนะ ผมจะเน้นคุณภาพลูกค้าไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับหมายหมายถึงว่าประกอบไปแล้ว น้อยมากปีหนึ่งนะครับ ระบบน้ำส่วนมากปีสองปีเขาถึงมาเปลี่ยนน้ำนะครับ อ่า เราก็จะแนะนำลูกค้าไป คนที่เริ่มเล่นใหม่ ๆ ก็อาจจะบางท่านอาจจะเอ่อใช้งานแล้วรู้สึกแบบเอ่อกลัวนะครับ ระบบน้ำเปิดนะครับ ตอนแรกผมก็ตอนติดตั้งใหม่ๆผมก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับ แต่ว่าพอเราเข้าใจถึงการใช้น้ำยานะครับ แล้วก็การใช้น้ำยาแล้วการใช้ปั๊มการโฟลว์ระบบแล้วก็ลักษณะของการดัดท่อนะครับ มีผลเยอะเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของบล็อกด้วยนะครับ รูบางตัวนะครับ แรงดันเยอะไปนะครับ เข้าเร็วออกช้านะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของบล็อกนะครับ ก็คือน้ำเข้าจะเยอะ เวลารีดน้ำออกจะช้ากว่าตอนเข้านะครับ ตรงนี้มันจะเกิดปัญหานะครับ เวลาเราใส่ปั๊มนะครับ เราอัดแรงแรงดันเข้าไปในจุดนั้นเยอะนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ บางทีอัดแล้วเฮ้ยทำไมน้ำไม่ขึ้น ปั๊มทำงานนะครับ อะไรแบบนี้นะ ต้องดูรอบนิดนึงนะครับ บางตัวมันปรับรอบได้นะครับ ปรับในตัว BIOS ก็ได้ หรือปรับที่ตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของตัวปั๊มตัวนั้นได้เลยนะครับ บางรุ่นนะครับมีให้นะ บางรุ่นไม่มีเราก็สามารถที่จะปรับในตัว BIOS ก็ได้นะครับก็ดูรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมติดตั้งมาลูกค้าก็โอเค happy ทุกคนนะฮะสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ ทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพนะโซนกรุงเทพไม่ค่อยมีปัญหานะครับบางครั้งจะมีปัญหาเรื่องเอ่อไม่ใช้งานเครื่องหลายวันนะไม่ใช้งานเครื่องหลายวันนะครับ ก็เปิดแล้วติดดับนะครับ ก็แนะนำลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแรมชื้นนะครับแรมชื้นไม่มีอะไรนะครับอ่ะเสียงเสียงลมเนาะอันนี้ผมปรับไปที่ห้าสิบกว่านะครับ ก็คือเย็นๆเลยนะครับ ไม่มีความร้อนเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย แรงดีนะตัวนี้แรงๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมแล้วการ์ดจอนี้ผมแกะดูชิปแล้วนะครับ โอ้โหสวยเลยนะครับ เปลี่ยนซิลิโคนล้างใสเลยเหมือนของใหม่นะครับ ใสๆนะครับอ่ะโอเคเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะเคสตัวนี้เลยกิกะไบต์นะครับห่อไว้ให้อยู่นะครับอ่าใสๆ พอร์ตต่างๆนะครับ โลโก้ไฟสวยนะ Gigabyte ตัวนี้ ด้านนี้เป็นทึบนะครับทึบ ปิดตัวนี้ก็ไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะด้านนี้นะ โลโก้นะสวยๆเลย ชอบสีไหนก็ปรับ ได้เลย นะครับอันนี้ปรับโหมดที่ตัว ในเรื่องที่ตัวเคสนะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ปรับด้วยนะครับเพราะว่าจะมีสาย sync เข้าไปที่ตัวบอร์ดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงเลยตัว เอ จี บี นะครับเดี๋ยวลง โอเคนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ การประกอบการทำเครื่องนะครับเราต้องใช้นานๆนะครับ การติดตั้งนะครับเมมบอร์ดนะครับเราต้องเช็คตั้งแต่การใส่ น็อตนะครับการวางเมมบอร์ดลงเคสนะครับใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบ บอร์ดจะไม่แอ่นนะใส่ให้ครบนะครับให้ครบ อ่าจะไม่เกิดปัญหาตามมานะครับโอเคนะ นี่ก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับผม นะครับ ช่วงนี้เงียบๆมาสอบถามกันได้เลย ครับ